สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับสามารถแลนจะพาเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ไปชมที่ดิน คลอง ยี่สิบสอง นะครับ ก็วันนี้นะครับจะพามาดูเส้นทางนะครับเป็นเส้นทางที่มาจาก หนองจอกนะครับ หนองจอกมินบุรีลาดกระบังโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะวิ่งถนน ทางนี้นะครับ ถนนสุรินทวงศ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยวตรงแยก แยกหลวงแพร่งนะครับ สามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ ระยะทางนะครับจากลาดกระบังถึงที่ดินคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ นะครับ ก็เส้นทางสะดวกนะครับ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าตรงไปนะครับ ตรงไปก็จะเป็นฉะเชิงเทรานะครับ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถนนก็วิ่งสะดวกนะครับ ถนนสี่เลนก็เป็นเส้นทางที่สะดวกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราตามไปชมต่อนะครับ ครับ แล้วเรามาถึงแยกไผ่ดำนะครับ แยกไผ่ดำตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อจะวิ่งไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ทางนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเราตรงไปนะครับ ตรงไปจะเป็นคลองสิบหกนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาไปฝั่งทางนี้นะครับ นี่ครับ ตามไปชมครับ ขอบคุณครับ ครับนี่นะครับ หลังจากที่เราออกจากแยก ไผ่ดำนะครับ เราก็จะวิ่งมาถึง สี่แยกบางน้ำเปรี้ยวนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปองครักษ์นะครับ ถ้าเราตรงไปนะครับ ก็จะเป็นปราจีนนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกฉะเชิงเทรานะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปองครักษ์นะครับ ตามถนนสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จากที่เราวิ่งมาจากถนนสามสี่แปดหนึ่งนะครับ เรามาเลี้ยวซ้ายตรงแยกบางน้ำเปรี้ยวนะครับ นี่ครับสี่แยกบางน้ำเปรี้ยวนะครับ เพื่อวิ่งไปตามถนนสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ มุ่งหน้าไปหาที่ดินคลองยี่สิบสองของเรานะครับ นะครับ ถนนก็สี่เลนนะครับ ถนนสะดวกสบายมากครับ นี่ครับ ตามไปชมครับ ขอบคุณครับ และก็เมื่อมาถึงจุดสังเกตนะครับ ใกล้จะถึงทางเลี้ยวที่ดินเรานะครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงสีนะครับ โรงสีขนาดใหญ่นะครับ ก็อยู่ตรงบริเวณยูเทิร์นนะครับ เรามุ่งหน้าไปนะครับ มุ่งหน้าที่จะไปทางถนนสามศูนย์ห้านะครับ มุ่งหน้าไปประมาณสักอีกสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เพื่อไปยูเทิร์นนะครับ นี่นะครับ เรายูเทิร์นตรงนี้นะครับ ยูเทิร์นกลับ ไปนะครับ ก็ นะครับ ก็วิ่งตามถนนสามพัน หนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เรามุ่งหน้าอยู่ตรงนี้ก็จะออกบางน้ำเปรี้ยวได้นะครับ ที่ดินของเรานะครับ อยู่คลองยี่สิบสองนะครับตำบล บางลูกเสือนะครับ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ห่างจาก แยก ที่เรายูเทิร์นเมื่อกี้นะครับมาถึง ทางเข้าก็ประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนะครับ เราเตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อวิ่งเข้าถนน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ มุ่งหน้าไปทางวัดปากคลองพระอาจารย์นะครับ ตรงนี้ครับถนนตรงนี้นะครับ ตามไปชมต่อครับ ครับหลังจากที่เราเข้ามาจากถนน สามพันหนึ่ง นะครับแล้วก็เข้ามาตามถนน เส้นนี้นะครับ ก็จะมาเจอวัดนี่ครับปากคลองพระอาจารย์นะครับให้เราเตรียมเลี้ยวขวานะครับนี่ครับเลี้ยวขวาไปทางแปลงนาส่วนพระองค์นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ แปลงนาส่วนพระองค์ก็ไปถึงที่ดินของเราเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับตามถนนเส้นนี้ไปนะครับ ตามไปชมครับ ครับหลังจากที่เราเข้ามาจากปากซอยนะครับปากซอยที่เป็น วัด ปากคลองพระอาจารย์นะครับก็มาถึง โค้งสุดท้ายนะครับที่จะถึงที่ดินของเรานะครับก็จะเลียบคลองยี่สิบสองตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็เราเลี้ยวซ้ายไปตามคลองนะครับ ที่ดินของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีชุมชน มีชาวบ้านอยู่นะครับ ก็แปลงของเราที่จะเปิดขายนะครับก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับตลอดแนวของถนนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ดินของเราที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับก็บางส่วนนะครับก็รอให้ชาวบ้านนะครับที่ได้เช่าพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะครับนี่ครับมีบางแปลงนะครับชาวบ้านนะครับยัง ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมแปลงที่ ที่เราจะเปิดขายกันนะครับ ก็จะเป็นแปลงนี้ครับโซนนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับ ครับเรามาถึงที่ดินของเราแล้วนะครับคลองยี่สิบสององครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับหลังจากที่เราเข้าจากปากปากซอยเข้ามาตรงนี้นะครับก็ถัดจาก วัดปากคลองพระอาจารย์เข้ามาตรงนี้นะครับก็วิ่งตามถนนเส้นนี้มานะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับฝั่งทางขวามือของเรานะครับก็จะเป็นคลอง คลองยี่สิบสองนะครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลองกันนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นคลองยี่สิบสอง นี่นะครับ ก็ชาวบ้านนะครับก็จะสูบน้ำสูบน้ำจากคลองนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับก็จะตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบเข้ามาล่องน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็จะไปถึงท้ายแปลงท้ายโครงการเลยนะครับ นี่ครับ เรามาชมกันนะครับ โซนนี้นะครับโซนนี้ โซนนี้ที่ลูกค้านะครับ สามารถที่จะจับจองเป็นที่เจ้าของที่ดินได้นะครับก็ทั้งหมดนะครับที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับก็จำนวนกว่า หกสิบแปลงนะครับที่จะเปิดขายก่อนก็จะเริ่มต้นจากโซนด้านในมาก่อนนะครับก็เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่เราเริ่มขายก็ไร่ละ หกแสน บาทนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับส่วนโซนนี้นะครับโซนนี้ก็รอให้ชาวบ้านนะครับที่เช่าพื้นที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ร้อยกว่าไร่นะครับที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามหรือว่าสอบถามเงื่อนไขที่จะผ่อนกับทางเราได้นะครับสนใจติดต่อคุณสามารถนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ เร็วๆนี้พบกันแน่นอนครับคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์สวัสดีครับ